อดีตที่แสนเจ็บปวด และเคยทุกข์ทรมาน กับในวันที่ร้ายๆของเขา กับเขาคนนี้วินสโมกซันจิ สวัสดีครับพบกับผมแสนไม่หลับไม่นอนนะครับ วันนี้ก็จะมาอัปเดตตัวเต็มวันพีซตอนที่ 1028 นะครับ ชื่อตอนในตอนนี้ก็ซันจิปะทะควีนนะครับ ภาพเปิดตอนที่ห้องรับแขกในปราสาทโอนิงาชิมะ สมาชิก CP0 คนหนึ่ง ได้รับโทรศัพท์จากบุคคลลึกลับ คนที่ดูเหมือนว่าเป็นบอสของทีม CP0 คนที่ใช้หมวกหน้ากากเหมือนเพนหน้ารายงานเรื่องปรากฏตัวของมังกรอีกตัวและอนุมานว่ามันต้องเกี่ยวกับผลปีศาจที่เวก้าพังสร้างไว้แน่ๆ บอส CP0 ได้พูดว่าหมวกฟางลูฟี่อยู่กับมังกรตัวนั้นสินะ เพราะฉะนั้นแปลว่าไอ้มังกรตัวนั้นมันคงเป็นศัตรูของไคโด บุคคลลึกลับสร้างเถอะยังไงซะ ทั้งสองฝ่ายมันก็เป็นโจรสลัดอยู่ดี บอส CP0 โมโหนิดหน่อย แล้วบอส CP0 บอกแล้ว แกโทรมาหาฉันทำไม บุคคลลึกลับได้รับคำสั่งใหม่จากเบื้องบนในโอกาสน้อยนิดที่ไคโดจะพ่ายแพ้สงครามนี้ รัฐบาลโลกจะเคลื่อนไหวและจะทำให้วาโนกุนิกลายเป็นประเทศที่อยู่ภายใต้รัฐบาลโลก เรือบางส่วนมุ่งหน้าไปที่วาโนกุนิแล้ว โอกาสที่ไคโดจะแพ้มีโอกาสน้อยแค่ไหน ระหว่างที่บุคคลลึกลับกำลังพูดกัน เราจะเห็นได้ว่ามีเรือจำนวนหนึ่ง อยู่ภายใต้น่านน้ำใกล้ทะเลกับวาโนแล้ว แม้ว่าจะไม่เห็นรายละเอียดชัดๆ แต่ไม่น่าจะใช่เรือของกองทัพเรือ น่าจะเป็นเรือที่ส่งมาจากรัฐบาลโลกโดยตรง ตัดไปที่ด่านของ CP0 ซึ่งจะเห็นได้ว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงจาก 30,000 คนของไคโดปะทะ 5,400 คนของซามูไรกลายเป็น 12,000 คนปะทะ 8,000 คนของซามูไร บอส CP0 ศึกนี้กลายเป็นอะไรที่น่าสนใจกว่าที่คาดคิดเสียอีก แต่ฉันก็ยังจินตนาการที่ไคโดจะพ่ายแพ้ไม่ได้เลย บุคคลลึกลับได้พูดว่าก็ดีฉันจะรอรายงานต่อไป ยังมีอีกคำสั่งอีกอย่าง เปิดเผยว่าบุคคลลึกลับที่คุยกับบอส CP0 ก็คือล็อกลูจิ ซึ่งอยู่ในห้องแห่งหนึ่ง ที่มีคาคุและสตุชชี่ด้วย คาคุนั่งหลับอยู่ในที่เก้าอี้ลูจิสมาชิกโจรสลัดของกลุ่มหมวกฟางลูจิได้พูดว่าสมาชิกของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนิโคโรบินยันยังต้องถูกจับกลุ่ม นั่นไม่สำคัญว่าผลลัพธ์ของสงครามนี้จะเป็นอย่างไร แต่การคงอยู่ของผู้หญิงคนนั้นมันคือกุญแจสำคัญของไอ้พวกโจรสลัด ระหว่างที่รุนจิพูดเราจะเห็นได้ว่าโรบินพื้นแล้ว และกำลังจะต่อสู้ร่วมกับบุ๊กระหว่างที่กำลังวิ่ง CP0 ได้พูดว่าเข้าใจแล้ว ตัดภาพมาที่ส่วนล่างของโอนิงาชิมะ อีกแค่ 5 นาทีก็จะลอยไปถึงนครหลวงแห่งบุปผา โมโมะ ได้อยู่คนเดียวกำลังจะพยายามสร้าง เมฆเปลวอัคคีแต่เขาทำได้แค่เมฆก้อนเล็กๆเท่านั้น เลยเครียดมาก เราจะเห็นได้ว่า ยามาโตะในร่างไฮบริดกำลังปีนไปที่ พื้นเกาะ โดยจะมีการย้อนอดีตสั้นๆที่ว่ายามาโตะบอกโมโมะว่าถ้าเธอเข้าไปในปราสาทและจัดการระเบิดเอง เผื่อไว้ในกรณีที่โมโมะสร้างเมฆไม่ได้ โดยถ้าไม่มีระเบิดแล้ว ต่อให้เกาะตกไปเสียก็จะไม่ได้ทำอะไรเยอะมาก พอยามาโตะปีนไปสำเร็จก็แปลงร่างกลายเป็นสัตว์และวิ่งเข้าไปปราสาทกลุ่มโจรสลัดฮาร์ดบางส่วนเห็นยามาโตะแล้วก็ตกใจ ตัดภาพมาที่ห้องแสดงดนตรี ควีนในร่างไฮบริดปะทะซันจิ ควีนได้โจมตีซันจิด้วยท่าใหม่ บลายแพนหมัดวายุสลาตัน ซึ่งเป็นการโจมตีด้วยกรงเล็บและดาบพร้อมกัน ซันจิสกัดและหลบได้ และโจมตีกลับใส่ควีนเต็มที่ ควีนโกรธและโจมตี ซันจิอาทินควีนได้พูดว่าเอาออกมาสิไอ Battle Suit ของเจม่า66นะ ซูเปอร์ก็คือแพงกี้นะครับซันจิควีนได้พูดว่าแกเคยใส่มันต่อสู้กับกิงไม่ใช่เหรอวะ Battle Suit นะฉันเห็นว่ามันทำอะไรให้แกหายตัวได้ นั่นคือพลังวิทยาศาสตร์ของเจ้าใช่ไหมซันจิลุกขึ้นโดยไม่สนใจที่ว่าคินพูดอะไรเขายังคิดเรื่อง ที่ร่างกายของเขารู้สึกแปลกๆอยู่ซันจิได้พูดว่าเลิกพูดเรื่องคนอื่นโดยที่ไม่รู้เบื้องหลังได้แล้วฉันไม่คิดว่าจะมาเป็นครอบครัวของฉันด้วยซ้ำ ยิ่งถ้าแกให้ฉันใส่สูทนั่นนักฉันก็จะไม่มีทางใส่ควีนเซ็งและโจมตีซันจิด้วย Black Coffee ชื่อแผงชื่ออีกอย่างคือ Laser Beam ซันจิโดดหลบและใส่คียับฮอกขาปีศาจเบนคัตกินซ็อกเตะท้องควีนและ กระเด็นไปควีนลุกขึ้นและแปลงร่างเป็นร่างจากซันจิ คิดว่าต้องทำยังไงถึงจะสร้างความเสียหายให้กับควีนได้ เพราะพวกไดโนเสาร์มันถึกมากควีนกล่าวว่าเป็นลูกเตะที่ดี แต่นะฉันจะแสดงพลังที่แท้จริงของไดโนเสาร์ แบบ ที่ไม่ผ่านการปรับปรุงใดๆให้ดูเป็นขวัญตาจงทึ่งกับพลังของสิ่งที่มีชีวิตที่เคยปกป้องโลกนี้เมื่อ100 ปีก่อนควีนได้ใช้พลังของเขาก็คือแบคิโอส่วนหัวยาวไปถึงปลายทางควีนหลุดออกมาจากส่วนลำตัวและขา ทุกคนใน ห้องนั้นโอคาวามัตสึซอปเปอร์และเฮียวยากุซ่าซอกที่ทำให้น่าตกใจแบบเอเนลกันหมดเมื่อเห็นสิ่งที่ควีนทำทุกคนฮะนั่นมันกลไกอะไรกันเนี่ยซันจิได้พูดว่าฮะควีนพุ่งใส่ซันจิอย่างรวดเร็วและรัดตัวซันจิไว้แบบเดียวกับงูยักษ์ควีนได้พูดว่า ฮ่าฮ่าฮ่าแบคิโอโซลัสเป็นไดโนเสาร์แบบนี้แหละเหมือนกับที่กลุ่มโจรสลัด ลอกนภาได้พูดเอาไว้ควีนไม่มีใครหลุดพ้นจากแบคิโอโทงูโรของฉันได้ฮ่าฮ่าฮ่าซันจิกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดพวกซามูไรไม่ว่าอย่างไรรู้ว่าจะช่วยเขายังไงดีควีนต่อให้จะมีฮาคิเกาะที่แข็งแกร่งแค่ไหน แกก็ถูกฉันขยี้ด้วยการโจมตีนี้ ซึ่งจะทำให้กระดูกของแก หักจนหมดเอาหน้าโชว์พลังของเจมาให้ดูหน่อยซันจิได้พูดว่าฉันขอปฏิเสธ และก็กระอักเลือดทันใดนั้นเราจะเห็นได้ว่าลวดออกจากร่างกายส่วนลำตัวของควีนได้พูดว่าดูนั่นสิปกติลำตัวของแบคิโอซอรัสมันจะไร้ค่าเพราะมันเป็นงูที่ไม่มีขาไงแต่ฉันคือนักวิทยาศาสตร์ ฉันจะติดตั้งทั่วร่างกายลำตัวของฉันด้วยแบคิโอรันเซอร์ซึ่งถ้าฉันพูดชื่อนี่ มันก็จะ ยิงเลเซอร์ออกมา ทันทีทันใดนั้นแบคิโอรันเซอร์ก็ถูกยิงออกมาซึ่งเป็นเพราะเจนได้ไปพูดคำที่ว่าแบคิโอรันเซอร์ ตอนที่กำลังอธิบายให้ซันจิฟัง missile เลยก็เลยถูกยิงออกมานึกว่าคีนออกคำสั่ง คีนได้ร้องว่าอาจารย์ ลูกน้องฟันควีนกินร่างกายของตัวเองไอ้ควายฉันพูดว่าแบคิโอรันเซอร์เพราะกำลังจะอธิบายอยู่อาจารย์ มันก็ได้ออกมาอีกค่ะลูกน้องท่านควีน พอควีนพูด keyword อีกรอบ missile ก็ถูกยิงออกมาควีนก็เลยกลายรัดควีนก็เลยคลายงัดตัวของซันจิควีนบอกว่ากระดูกทั้งร่างกายของซันจิเละละเอียดหมดแล้วแกไม่มีทางลุกขึ้นมาได้ แต่ซันจิลุกขึ้นมาได้เราจะเห็นได้ว่าขาของซันจิ และหลังของซันจิหักแบบชัดเจนซันจิเดินท่าเดียวกับซอมบี้ซอปเปอร์ฮะเกิดอะไรขึ้นกับซันจิ นายโอเคหรือเปล่าซันจิ มันเจ็บแฮะแต่ฉันซันจิได้พูดว่ามันเจ็บแฮะแต่ฉันถึงเคลื่อนไหวแบบปกติได้อยู่ล่ะ ซอปเปอร์ ซันจินี่นายกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วเหรอ ซามูไร ได้กล่าวว่าทั้งร่างกายหักไปหมดแล้ว คุณซันโกโร่ทันใดนั้นกระดูกของซันจิก็เคลื่อนกลับมาต่อกันที่ตำแหน่งเดิม ซันจิได้พูดว่าร่างกายของฉันเป็นอะไรไป อย่าบอกนะว่าพลังของฉันมันตื่นขึ้นมาแล้วพลังแบบเดียวกันกับเจ้าพวกนั้นซันจิได้นึกถึงอดีตตอนที่เขาต่อยหน้าอิจิจิแต่ระหว่างที่ซันจิกำลังสับสน ควีนก็แปลงร่างเป็นไฮบริดและเอาดาบพันใส่ซันจิที่ด้านหลัง ควีนไอเด็กเวนซอปเปอร์ซันจิข้างหลังควีนพันดาบใส่คอหน้าซันจิแต่ดาบกลับแตกหักเฉียงๆตอนสัมผัสโดนร่างซันจิ ซันจิโอ้ยเจ็บนะเว้ย ซันจิโมโหมาก และซันจิบอกว่าฉันขอปฏิเสธฉันไม่อยากกลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบเจ้าพวกนั้นควีนซ็อกควีนอะไรเนี่ย ก็ตัดจบไปแล้วนะครับกับวันพีซตอนที่ 1028 สำหรับใครที่อยากดูตอนหน้าก็วันพีซตอนหน้าก็งดนะครับ พักให้อาจารย์โอดาพักผ่อนก็วันนี้ก็บ๊ายบายทุกคนนะครับ